เอาขันมาวางไว้นี่
สวย
อืม
ยิ่งเหยียบของมาแล้ว
เอสาหังพร้อมกันดัง
เอสาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ลาภยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัปปัจจังละเพยังอุปสัมปดัง ดุติยังปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัปปัจจังละเพยังอุปสัมปดังตาติยังปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัปปัจจังละเพยังอุปสัมปดังอาหังพันเต ปัปปัจจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏานิขเหตวาปปาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะดุติยัมปิอาหังพันเต ปปัจจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏานิขเหตวาปปาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะตาติยัมปิอาหังพันเต ปปัจจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏานิขเหตวาปปาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ
อืมเอาเข้ามา อืม
มาทำไมล่ะทางโน้นเรียก ออกไปคนเดียว
เออเผื่อกลางนิดนึงเดี๋ยวครูข้างหลังเขา ไม่ค่อยชอบ กราบลงสามหน กราบ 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 อืม นั่งพับเพียบพนมมือ บัดนี้ตัวเธอทั้งหลายได้มีศรัทธานำผ้ากาสายะซึ่งเย็บย้อมด้วยน้ำฝาดเข้ามาสู่ท่ามกลางสงฆ์แล้วเปล่งคำวาจาขอบรรพชาอุปสมบทเบื้องต้นเธอจะต้องผูกศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้ทรงตั้งพระศาสนาและทรงอนุญาตการบรรพชาอุปสมบทอันนี้ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณความดีอย่างไรเสียก่อนพระพุทธเจ้ามีคุณความดีคือมีพระปัญญาปรีชาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นทั้งคุณและโทษทั้งประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ตลอดทั้งอริยสัจสี่โดยไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอนส่วนนี้เรียกว่าพระปัญญาคุณพระองค์ทรงละสิ่งที่เป็นโทษเครื่องเศร้าหมองได้โดยหมดกับทั้งวาสนากิริยากายวาจาที่กิเลสอบรมมานานทรงบริบูรณ์ด้วยคุณความดีที่เป็นคุณธรรมโดยอเนกประการ ซึ่งได้ขอให้กิเลสและความทุกข์จึงทรงนำสั่งสอนให้ได้ปฏิบัติตามและการที่เป็นผู้กิเลสโดยไม่มีเจตนาบาปทุกข์ยากในกิเลสของพระองค์เองส่วนนี้เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณผู้ปฏิบัติในเป็นสาธารณะ เรียกว่าพระพุทธเจ้าว่าท่านผู้มีชอบเมื่อพระพุทธเจ้ารู้ถึงความที่นั้นทรงไปปฏิบัติ จึงแสดงตามคำสั่งสอน ประกาศข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญา ความ ชื่อว่าศีลความ แต่ไม่เป็นสิ่งอื่นเพ่งแต่ภายในอารมณ์เดียวไม่ประกอบสิ่งเสียหายที่เรียกว่าชื่อว่าสมาธิแต่มีทิฏฐิในการกำหนดที่อารมณ์ตัวความเป็นจริงชื่อว่าปัญญาศีลสมาธิปัญญาทั้งสามอย่างนี้เราเรียกสั้นๆว่าพระธรรมเพราะเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะรู้แจ้งแทงเฉพาะตัวด้วยปัญญาทั้งโอวาทและปฏิบัติและปฏิเวธ หมู่ชนใดได้รักษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตั้งใจปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาจนได้บรรลุธรรมพิเศษโดยเอกเทศบ้างโดยสิ้นเชิงบ้างตามนามภูมิธรรมที่ณอาสวกิเลสนั้นว่าพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ท่านทั้งสี่จำพวกนี้เรียกว่าพระสงฆ์เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่ปฏิบัติเสมอเหมือนกันด้วยศีลและทิฏฐิพระสงฆ์ส่วนมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระพุทธเจ้าช่วยแนะนำเทศนาสั่งสอนให้เวไนยสัตว์ได้ฟังปฏิบัติตามละความเห็นผิดให้เห็นโทษทุจริตและเสด็จโดยความชอบอันเป็นคุณความดีงามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นตัวเธอทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจในการน้อมระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของตนเองไปจนตลอดชีวิต บัดนี้ตัวเธอทั้งหลายจงตั้งใจเรียนเอาพระกรรมฐานตามแบบพระโบราณอาจารย์ที่ได้สอนกันสืบๆมาเพื่อเป็นอุบายสำหรับทำสมาธิให้เกิดขึ้นและเป็นที่ตั้งของปัญญาต่อไป จงว่าตามโดยบทบาลีดังนี้เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาคา
นาคา
ลันตา
ลันตา
ตะโจ
ตาโจ
ว่าไปโดยลำดับเรียกว่าอนุโลมแล้วถอยกลับเข้ามาใหม่เรียกว่าปฏิโลมตะโจ
ตาโจ
ลันตา
ลันตา
นาคา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
จงศึกษาให้รู้จักว่าเกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นบนหนังศีรษะเบื้องหน้าจะเพียงหน้าผากเบื้องหลังจะเพียงคอต่อเบื้องขวามีหมวกหูทั้งสองข้างเป็นที่สุดได้แก่เกสา โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นทั่วสัพพร่างกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าได้แก่ขนหน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดเกล็ดเกิดขึ้นตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเรียกว่าเล็บลันตาคือกระดูกที่เป็นซี่ๆงอกขึ้นที่คางเบื้องล่างเบื้องบนใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหารได้แก่ฟันตาโจคือสิ่งที่ห่อหุ้มทั่วร่างกายได้แก่หนังสิ่งทั้งห้าอย่างนี้พิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นพระกรรมฐานถ้าพิจารณาว่าเป็นของดีงามน่ารักใคร่พึงใจ นั้นก็จะไม่เป็นกรรมฐาน เพราะการพิจารณาเช่นนั้นจะทำให้อาสวะกิเลสที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น เป็นอุบายยั่วยวนอาสวะกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วให้แก่กล้ามากยิ่งขึ้น ต่อเมื่อเธอพิจารณาว่าเป็นของไม่ดีไม่งาม ไม่น่ารักใคร่พึงใจ นั้นแลจึงเป็นพระกรรมฐาน เพราะจะทำให้อาสวะกิเลสที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นอุบายปราบปรามอาสวะกิเลสที่เกิดขึ้นแล้ว ให้สงบน้อยถอยเบาบางลงไป สิ่งทั้งห้าอย่างนี้ที่เกิดที่ตั้งว่าเป็นเช่นไร เมื่อเรามาพิจารณาโดยย่นย่อ ก็จะได้พึงรู้เห็นว่า ผมขึ้นเมื่อยาวออกมาจะต้องตัดต้องโกนต้องสระต้องสาง ถ้าจะทิ้งไว้ก็เหม็นสาบเหม็นสาง เล็บต้องตัดต้องแคะมวนเล็บ ถ้าจะทิ้งไว้ก็ดำโสโครก ฟันต้องหมั่นบ้วนปากชำระมวลฟัน ถ้าจะทิ้งไว้ก็เหม็นปฏิกูล หนังต้องหมั่นอาบน้ำชำระขัดเกลา ถ้าจะทิ้งไว้ก็จะขมุกขมอเหม็นสาบเหม็นสาง แต่สิ่งสิ่งทั้งห้าอย่างนี้เมื่อร่วงลดลงไปในภาชนะที่ตนเองจะบริโภคและดื่มนั้น เมื่อเห็นเข้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะบริโภคและดื่มได้ เพราะความรังเกียจ ผู้ที่ไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริง เห็นสิ่งเหล่านี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้ ก็สำคัญเข้าใจผิด หลงรักให้กำหนัดยินดีไปตาม แต่สิ่งทั้งห้าอย่างนี้ล้วนแต่เป็นของปฏิกูลโสโครก อยู่ตามธรรมดาของตน สมัยใด เมื่อเธอพิจารณาว่าเป็นของไม่ดีไม่งาม ไม่น่ารักใคร่พึงใจ สมัยนั้นเธอจงรักษาอารมณ์นั้นไว้ นั้นแลเป็นพระกรรมฐาน เพราะจะตั้งเป็นปทัฏฐาน <coughs> ให้รู้แจ้งเห็นจริงว่าผมขนเล็บฟันหนัง กับร่างกายชีวิตจิตใจอันนี้ เป็นสักแต่ว่าธาตุอันหนึ่งมาประชุมรวมกันเข้า ล้วนเป็นทุกข์มีความเสื่อมสิ้น วิบัติแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เป็นอนัตตาไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใด มิใช่ตนมิใช่ตัวตนของเรา มิใช่ตัวตนแก่นสารของเรา เมื่อเธอพิจารณาอย่างนี้ จิตก็จะละอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น เมื่ออุปทานไม่มีแล้ว จิตก็จะได้บรรลุธรรมพิเศษ อันเป็นผลสูงสุดแห่งพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นตัวเธอทั้งหลาย จงตั้งอกตั้งใจในการพิจารณา ตจปัญจกรรมฐานทั้งห้า ดังอธิบายว่ามาเช่นนี้ บัดนี้จะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อสำเร็จกิจเบื้องต้น แห่งการบรรพชาอุปสมบทต่อไป
คุกเข่าขึ้นถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออก
ส่งมาข้างหลัง ส่งมาข้างหลัง ตัวกันมาเออตัวกันมา ตัวกันมา
ออก รับผ้าก่อน รับผ้าก่อน
สวดตอนกลางวันหรือกลางคืน
กลางกลางคืนครับ ทุ่มทุ่มสี่สิบห้าครับ
สมพรสวดกลางวันหรือกลางคืน
กลาง กลางคืนครับ
ทางขวาทางขวา ไปเบียดทางอย่างมูนะ
เอาขาขาหน้าอย่าตรง หลังอย่ามา โน้มตัวลง อ่าโน้มตัว
เธอจงนำผ้ากาสายะเหล่านี้ออกไป เอาสบงคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองข้างให้เสมอกัน ข้างบนนุ่งดิบปกปิดสะดือข้างล่างปกเข่าลงไปเป็นครึ่งแก้ง เอาประคตเอวคาดแล้วเอาจีวรคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองข้างให้เสมอกัน <coughs> ปิดบ่าซ้ายเปิดบ่าขวาเอาสังฆาฏิพาดแล้วเข้ามาไหว้ภิกษุทั้งหลายเพื่อขอไตรสรณคมและศีลต่อไป คุกเข่าถอยหลัง
อ่ะถอยหลังไป ไปเลยไปเลย ไปเลย